มีการประชุมคอรมอเองนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาทวีสินนะคะท่านได้มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานเนี่ยที่รับผิดชอบโครงการหลัก และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ7จพรรษาจำนวน10โครงการใหญ่ๆนะคะซึ่งได้คาะออกมาแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการประชาสัมพันธ์ถึงที่มารวมไปถึงผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นต่อประชาชนด้วยท่านนายกเน้เนย้ำนะคะว่าโครงการหลักแล้วก็กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 72. พรรษาจำนวน10โครงการนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลน,นั้นให้ความสําคัญเป็นอย่างมากค่ะทุกหน่วยงานต้องเร่งดําเนินการให้เสร็จสิ้นนะคะภายในเวลาที่กําหนดด้วยและก็ต้องให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุด ในโอกาสนี้นะคะทนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการเชิญคณะรัฐมนตรีเนี่ยร่วมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติที่โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บนพื้นที่ถนนกำแพงเพชร6แนวขนานกับคลองเปลมประชากรนนั่นเองค่ะพร้อมกับได้พร้อมเพียงกันนะคะในการปลูกต้นไม้เมื่อวานนี้ในเวลา10นาฬิกานะคะแล้วก็อขออภัยค่ะในเวลา10นาฬกาของวันที่4กรกฎาค,คมนี้นะคะ